สิบห้า เครื่องมือ ที่จะช่วยให้เข้าถึงเส้นชัยเร็วขึ้น เครื่องมือที่หนึ่งใส่ใจทุกรายละเอียด ความเป็นเลิศอยู่ในรายละเอียด จงใส่ใจในรายละเอียด และความเป็นเลิศจะเข้ามา อธิบายได้ว่า คนที่ประสบความสำเร็จ จะเข้าใจในเรื่องรายละเอียด ไม่ใช่เฉพาะในการทำงานเท่านั้น ในทางการเงิน คนที่ใส่ใจในรายละเอียดมากกว่า คือคนที่มั่งคั่งร่ำรวยมากกว่า คนจะรวยได้จำเป็นต้องใส่ใจรายละเอียดปลีกย่อย และหมั่นตรวจสอบรายการเล็กๆน้อยๆ ที่คนทั่วไปมองข้าม การใส่ใจทุกรายละเอียดไม่ใช่การคิดเล็กคิดน้อย แต่เป็นการเก็บบันทึกรายรับรายจ่ายทุกอย่าง เช่นใบเสร็จรับเงิน ใบกำกับภาษีต่างๆ การจดบันทึกรายการต่างๆ เช่น บัญชีรายรับรายจ่าย บัญชีการลงทุน บัญชีกระแสเงินสด การตั้งคำถามที่น่าสนใจอยู่เสมอ การสอบถามรายละเอียดในสิ่งที่ต้องรู้ เช่นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้หรือบัตรเครดิต วันที่เงินโอนออก กำหนดอย่างช้าที่สุดที่สามารถจ่ายคืนได้ ตรวจสอบค่าธรรมเนียมอัตราดอกเบี้ย ค่าปรับ และเงื่อนไขของการใช้บริการ หรือการทำธุรกรรมต่างๆ ตรวจสอบว่าจ่ายหนี้ หรือค่าบริการครบตามกำหนดแล้ว ตรวจสอบนัดหมายต่างๆ ดูแลเอาใจใส่ตัวเอง และสิ่งสำคัญรอบตัว ไม่ใช่ทุกคนที่เกิดมาจะมีนิสัยช่างเอาใจใส่ในรายละเอียด แต่ทุกคนสามารถฝึกฝนได้ ก็เหมือนกับการเล่นกีฬา เมื่อหัดเล่นใหม่ๆ อาจยังไม่เก่ง แต่เมื่อฝึกซ้อมทุกวัน ความเชี่ยวชาญเพิ่มขึ้น ก็จะเล่นเก่งขึ้นได้เอง เช่นเดียวกัน เมื่อเพิ่มความใส่ใจในรายละเอียดจนเคยชิน คุณก็จะสามารถเป็นคนที่ละเอียดละออเพิ่มขึ้นได้ จดบันทึกการใช้จ่าย การใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยเพียงเล็กน้อย สามารถทำให้คนเรามีฐานะยากจนลงได้ เปรียบกับรูเล็กๆ ที่ทำให้เรือใหญ่ล่มจมลงได้ คุณต้องสมบทช่างจำเป็นสักหน่อย ตรวจสอบเรือของคุณอย่างละเอียด ว่ามีรูรั่วตรงไหนที่ทำให้จมเรือคุณได้ วิธีตรวจหารูรั่วก็ไม่ยาก ด้วยการจดบันทึกการใช้จ่าย เป็นเหมือนแว่นขยายช่วยส่องให้คุณเห็นรายละเอียดเกี่ยวกับการใช้จ่ายของคุณได้ชัดเจน เริ่มตั้งแต่วันนี้ หาสมุดมาสักเล่มเพื่อจดบันทึกรายการใช้จ่าย หรือจะบันทึกลงในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแท็บเล็ต ไอแพด หรือสมาร์ทโฟนก็ยังได้ ทำติดต่อกันสักระยะคุณจะเห็นอะไรดีๆ แล้วก็จะรู้ว่าคุณเสียเงินไปกับเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องถึงเดือนละหลายพันบาททีเดียว สิ่งเหล่านี้คือรูรั่วทำให้คุณไม่ไปถึงเป้าหมาย มันอาจหลบซ่อนอยู่ในมุมเล็กๆของเรือที่คุณโดยสาร อาจไม่ทันสังเกตจนกระทั่งวันที่คุณจม การจดบันทึกรายการใช้จ่ายจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้คุณตรวจสอบ สุขภาพทางการเงินของคุณอยู่เสมอ เพื่อคุณจะได้ไปถึงเส้นชัย อย่างที่วาดฝันไว้ เครื่องมือที่สามอ่านเงื่อนไขให้ละเอียด รายละเอียด ที่ต้องสังเกตเป็นพิเศษคือตัวหนังสือเล็กๆ ที่มักอยู่บริเวณด้านล่าง หรือด้านหลังของป้ายประกาศบัตรเมนูคูปองใบเสร็จแผ่นพับ ซึ่งมักบอกเงื่อนไขสำคัญต่างๆ อย่างอัตราค่าบริการ อัตราดอกเบี้ย ค่าปรับ และอื่นๆ บางทีคุณอาจพบว่าเงื่อนไขมันไม่ตรงกับความต้องการของคุณสักเท่าไหร่ หรืออาจพบว่าเงื่อนไขของมันเข้าข่ายโกง ซึ่งหากคุณไม่ได้อ่านก็คงเสียรู้และเสียประโยชน์แน่ๆ หากคุณอ่านเงื่อนไขที่มักหลบซ่อนอยู่ตามหลืบจนชิน คุณจะเจอขุมทรัพย์อย่างที่คนอื่นไม่เห็นหลบซ่อนอยู่ เครื่องมือหารายได้เสริม รายได้ที่เป็นหลักของคุณ อาจจะไม่มีอยู่ตลอดไป จึงต้องหาวิธีการที่จะมีรายได้เสริม การหารายได้เสริมไม่จำเป็นต้องทำอาชีพเสริมเสมอไป ลองศึกษาประวัติคนร่ำรวยจะพบว่าพวกเขาล้วนมีรายได้จากหลายทางทั้งสิ้น ยกตัวอย่างโชคลาภ รายได้ชั่วคราว รายได้ถาวร มรดก สินสมรส ถูกลอตเตอรี่ รายได้ชั่วคราว เงินเดือนค่าแรง กำไรจากธุรกิจเบี้ยเลี้ยง รายได้ถาวร ดอกเบี้ย ค่าเช่า เงินปันผล ค่าสัมปทาน นอกจากวิธีพื้นฐานที่สุดอย่างการทำอาชีพเสริมแล้ว คุณยังสามารถมีรายได้เสริมได้จากการลงทุนในหุ้นหรืออสังหาริมทรัพย์ เครื่องมือที่ห้า รู้จักเปรียบเทียบ ผลของการเปรียบเทียบทำให้สามารถอุดรูรั่วของเรือได้ เคยไหม เวลาเจอของหนึ่ง อย่างหนึ่งที่ถูกใจมากๆ และคิดไม่ไม่แพงจึงตัดสินใจซื้อ และพบว่า อีกคูหาหนึ่งมีของแบบเดียวกันเป๊ะ วางขายในราคาถูกกว่า นั่นคือไม่ได้เปรียบเทียบ การหาเงินต้องใช้เวลาทั้งชีวิต แต่การใช้เงินนั้นใช้เวลาแต่ชั่วครู่เท่านั้น หากใช้จ่ายอย่างไม่ระมัดระวัง อาจทำให้เงินที่หามาได้ หมดลงไปอย่างรวดเร็วกับสิ่งที่ไม่คุ้มค่า แม้มันจะเป็นของที่มีราคาไม่เท่าไหร่ แต่หากนำส่วนต่างของราคามารวมกันก็เป็นเงินก้อนใหญ่ได้เช่นกัน การเปรียบเทียบราคาและคุณภาพก่อนซื้อทุกครั้ง จึงเป็นสิ่งที่ต้องทำ หากต้องการเป็นคนมั่งคั่งร่ำรวย เปรียบเทียบราคาอย่างน้อยสามแหล่งก่อนซื้อทุกครั้ง มองหาตัวเลือกอื่นไว้ด้วย เลือกใช้ของดีที่คุ้มค่ากับราคา และคุณได้ใช้งานจริงๆ การรู้จักเปรียบเทียบราคา และคุณภาพก่อนตัดสินใจซื้อทุกครั้ง ถือเป็นการใช้จ่ายอย่างชาญฉลาดที่ทำให้คุณได้ของที่คุ้มค่าสมราคา และไม่ทำให้เรือของคุณมีรูรั่ว อันจะทำให้คุณสามารถไปถึงเส้นชัยอย่างราบรื่นและปลอดภัย เครื่องมือที่หก ใช้ของที่มีคุณภาพ สิ่งของที่แต่ละคนเลือกสะท้อนถึงตัวตน รสนิยม ความประหยัด แต่บางทีการประหยัดอาจเป็นภาพลวงตาเท่านั้น การคิดและใช้ชีวิตอย่างคนมั่งคั่งร่ำรวย ต้องเลือกใช้แต่ของที่มีคุณภาพ เสื้อผ้ายกโหลอาจมีราคาถูกกว่า แต่เนื้อผ้าและการตัดเย็บย่อมไม่สามารถเปรียบเทียบกับเสื้อผ้าแบรนด์เนมเนื้อดีได้ คุณอาจต้องเสียเวลาจัดการกับเสื้อผ้ายกโหลราคาถูกที่ยับง่ายรีดยากเก่าเร็วและไม่เข้าทรง ผู้ที่เลือกใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมเนื้อดีที่จับยากรีดง่ายและไม่เก่าเร็ว และเข้าทรงอยู่เสมอก็แซงไปไกล ถึงไหนต่อไหนแล้ว ในขณะที่คุณต้องซ่อมรถบูโรทั่งที่เสียแล้วเสียอีก ผู้ที่เลือกใช้รถคุณภาพดี ไม่ต้องมีเรื่องซ่อมมากวนใจ ก็ขับแซงหน้าจนถึงเส้นชัยแล้ว และในขณะที่คุณต้องการซื้อนาฬิกาเรือนใหม่แทนเรือนเก่าราคาถูกที่เสียไป ผู้ที่เลือกใช้นาฬิกาแบรนด์เนมอย่างดี ไม่ต้องเสียเวลาซ่อมหรือหาซื้อนาฬิกาเรือนใหม่ ก็เข้าเส้นชัยไปเรียบร้อยแล้ว ของราคาถูกไม่ได้หมายความว่าจะต้องประหยัดกว่าเสมอไป หากเป็นของราคาถูกที่คุณภาพไม่ดี ไม่เพียงคุณต้องเสียเวลาซ่อมหรือซื้อใหม่บ่อยครั้งเท่านั้น ยังส่งผลต่อภาพลักษณ์และบุคลิกภาพของคุณอีกด้วย ตรงกันข้าม การเลือกใช้ของที่มีคุณภาพแม้จะมีราคาแพงกว่าสักหน่อย แต่ทนทานและสามารถใช้ได้นานกว่า อีกทั้งยังช่วยเสริมบุคลิกภาพให้คุณดูดีขึ้นได้ด้วย การเลือกใช้ของที่มีคุณภาพจึงน่าจะเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้คุณประหยัดและไปถึงเส้นชัยได้เร็วกว่าอย่างที่คิด เครื่องมือที่เจ็ด บุหรี่ คุณต้องเลิกซะ วิธีง่ายๆที่คุณทำได้แค่เลิกบุหรี่ซะ คุณจะประหยัดเงินได้มากทีเดียว ประหยัดค่าน้ำค่าไฟ บางครั้ง วิธีการประหยัด อย่างเช่นวางตู้เย็นให้ห่างจากผนังอย่างน้อย สิบห้า เซน และอยู่ห่างแหล่งความร้อนอย่างเตาแก๊สหรือบริเวณที่แสงแดดส่องถึงโดยตรง เมื่อเปิดเครื่องปรับอากาศหรือแอร์ ต้องปิดหน้าต่างและประตูให้มิดชิด ควรเปิดพัดลมเมื่อปรับอุณหภูมิห้องให้เย็นลงก่อน เพื่อให้แอร์ไม่ทำงานหนักเกินไป เลิกใช้พัดลมตั้งพื้นเพื่อประหยัดไฟฟ้า และที่สำคัญต้องปิดสวิตช์และถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อไม่ใช้งาน ปลั๊กหน้าจอคอมพิวเตอร์เมื่อไม่ใช้งานนานกว่า สิบห้า นาที ระหว่างรอเตารีดร้อนให้รีดเนื้อผ้าเนื้อบางก่อน รีดผ้าครั้งละมากๆ และไม่ควรรีดผ้าในห้องแอร์ ปรับอุณหภูมิเครื่องทำน้ำอุ่นให้พอเหมาะ ไม่ร้อนเกินไป ปิดสวิตช์เครื่องทำน้ำอุ่นทุกครั้งที่ไม่ใช้งาน และหมั่นตรวจระบบการทำงานรวมทั้งสายไฟให้อยู่ในสภาพดีอยู่เสมอ เมื่อลูกดูโทรทัศน์ต้องปิดสวิตช์และถอดปลั๊กทุกครั้ง หากมักเผลอหลับต้องตั้งเวลาปิดอัตโนมัติน่าจะเป็นทางออกที่ดี ไม่เปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้ หมั่นตรวจสอบการรั่วซึมของก๊อกน้ำชักโครกและบ่อเก็บน้ำ ตลอดจนอุปกรณ์ต่างๆ อย่างสายฉีดน้ำ ฝักบัวและอุปกรณ์ชักโครกต่างๆ ว่ายังอยู่ในสภาพที่ใช้การได้ดีอยู่เสมอ สิ่งเหล่านี้เป็นวิธีช่วยให้คุณประหยัดค่าไฟต่อเดือนได้มาก หากทำให้เป็นนิสัยคุณจะพบว่าค่าไฟฟ้ารายเดือนมีราคาถูกลง คุณจะมีเงินเหลือเก็บมากขึ้นและแน่นอนย่อมไปถึงเส้นชัยได้เร็วขึ้นอีกด้วย ลำดับที่เก้า เครื่องมือที่รู้จักลำดับความสำคัญ การประหยัดคือเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้คุณไปถึงเส้นชัยได้อย่างราบรื่นและรวดเร็ว แต่การประหยัด แต่การประหยัดก็ไม่ใช่งดใช้จนตระหนี่ถี่เหนียว การทำเช่นนั้นไม่ต่างกับการลดน้ำหนักด้วยการอดอาหาร แม้ว่าแรกๆอาจได้ผลดี แต่ไม่นานจะเกิดอาการที่เรียกว่าโยโย่เอฟเฟกต์ ทำให้น้ำหนักตัวกลับมาเท่าเดิม หรือมากขึ้นกว่าเดิมเสียอีก เทคนิคที่สามารถช่วยให้ประหยัดอย่างได้ผลคือการรู้จักลำดับความสำคัญ เริ่มตั้งแต่เขียนรายการใช้จ่ายในแต่ละวันออกมา ไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารเครื่องดื่ม ค่าโดยสาร ค่าน้ำมัน ค่าดูหนัง ค่าหมอนวด ค่าน้ำ ค่าไฟ ตลอดจนค่าผ่อนบ้าน แจกแจงรายละเอียดออกมาให้ชัดเจน จากนั้นแยกประเภทของรายการนั้นตามลำดับความสำคัญ จำเป็น สำคัญแต่ไม่จำเป็น ไม่สำคัญและไม่จำเป็น ไม่ใช่แค่ลำดับความสำคัญของรายการใช้จ่ายในอดีตเท่านั้น เมื่อคุณต้องการซื้อครั้งต่อไป ไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการใดๆก็ตาม ต้องลำดับความสำคัญของมันก่อนทุกครั้ง และอนุญาตให้ตัวเองใช้จ่ายเฉพาะสิ่งที่จำเป็น และสิ่งที่สำคัญแต่ไม่จำเป็น ส่วนสิ่งที่ไม่สำคัญและไม่จำเป็นนั้น อนุญาตให้ใช้จ่ายได้นานๆที เป็นรางวัลที่คุณประหยัดได้สำเร็จ ถ้าลำดับความสำคัญได้ดี คุณจะมีช่วงเวลาดีๆ ไม่ว่าเป็นรายการใช้จ่ายในอดีตหรือรายการใช้จ่ายในอนาคต การจัดลำดับความสำคัญของมันจะทำให้คุณตระหนักถึงความคุ้มค่าและจำเป็นของ ของสิ่งนั้นเสมอ มันจะช่วยให้คุณบริหารเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่งผลให้เงินของคุณรั่วออกจากกระเป๋าน้อยลงและแน่นอน ในทางกลับกัน คุณมีเงินเหลือมากขึ้น ในไม่ช้าคุณจะได้พบกับช่วงเวลาแห่งความมั่งคั่งอย่างที่คุณปรารถนา เศษเงินสร้างอภินิหาร เครื่องมือที่สิบ อาศัยปาฏิหาริย์ หญิงสาวคนหนึ่งเพิ่งเดินทางไปต่างจังหวัดครั้งแรก ขณะเดินทางเธอถูกวิ่งราวกระเป๋าแน่นอน กระเป๋าสตางค์รวมถึงของสำคัญต่างๆอยู่ในกระเป๋าใบนั้นทั้งหมด เธอเดินเคว้งคว้างอยู่ลำพังหิวก็หิวเงินก็ไม่มี แต่แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิด เมื่อเธอล้วงกระเป๋ากางเกงพบว่ามีเศษเงินอยู่ในกระเป๋าเกือบสิบบาท ที่ทำให้เธอสามารถโทรศัพท์เรียกคนมาช่วยได้ นี่แหละอภินิหารของเศษเงิน เงินไม่กี่บาทที่ใช้ทำอะไรไม่ได้ แต่ในยามคับขันมันก็แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ได้เหมือนกัน แล้วถ้าเจ้าซุปเปอร์ฮีโร่เหล่านี้มารวมกันมากๆ มันก็สามารถประกอบร่างเป็นหุ่นยนต์ยักษ์ ที่ช่วยให้คุณผ่านวิกฤตเหล่าอสุรกายทางการเงินไปได้ ถ้าคุณออมวันละสิบบาท เมื่อครบหนึ่งเดือนคุณจะกินบุฟเฟ่ต์ได้หนึ่งมื้อ เมื่อครบสามเดือนคุณจะได้เสื้อผ้าหนึ่งใหม่หนึ่งชุด เมื่อครบหนึ่งปีคุณจะมีเงินพอไปเที่ยวจังหวัดได้สบายๆ เมื่อครบสิบปีคุณจะมีเงินพอสำหรับไปเล่นสกีที่ญี่ปุ่น ถ้าคุณเก็บออมวันละห้าสิบบาท เมื่อครบหนึ่งเดือนคุณจะได้ค่าน้ำมันเต็มถัง เมื่อครบสามเดือนคุณจะได้เรียนภาษาเพิ่มเติม หรือคอร์สความฉลาดอื่นๆที่คุณต้องการ เมื่อครบหกเดือนคุณจะพาครอบครัวไปเที่ยวต่างจังหวัดได้ เมื่อครบหนึ่งปีคุณจะได้สมาร์ทโฟนเครื่องใหม่ เมื่อครบสิบปี คุณจะสร้างธุรกิจเล็กๆเป็นของตัวเองได้ ถ้าเงินเพียงสิบบาทสามารถสร้างอภินิหารได้ ความอดทนและความสม่ำเสมอเพียงเล็กน้อยก็สามารถสร้างอภินิหารได้เช่นกัน ในอีกห้าหรือสิบปีต่อจากนี้ เศษเงินและเศษความพยายามของคุณ จะออกดอกออกผลให้คุณได้ชื่นชมและเก็บเกี่ยว นี่แหละอภินิหารของเศษเงิน ที่เป็นเครื่องมือสำคัญอันจะพาให้คุณไปถึงเส้นชัยได้อย่างที่ไม่ที่ใฝ่ฝัน เครื่องมือที่ สิบเอ็ด รู้จักเจรจาต่อรอง ชาวแคนาดาชื่อ ไค แมคโดนัลด์ เปิดเว็บไซต์ขอเปิดแลกคลิปหนีบกระดาษสีแดงของเขากับอะไรอย่างอื่นที่ดีกว่าเป้าหมายของเขาคือบ้านสักหลังหรือเกาะสักหลังหรือบ้านที่อยู่บนเกาะสักหลัง คนอาจคิดว่านี่เป็นเรื่องตลก แต่เชื่อไหมว่าเขาทำได้สำเร็จ เขานำคลิปหนีบกระดาษสีแดงไปแลกเปลี่ยนกับสิ่งของต่างๆ จนกระทั่งได้มีบ้านเป็นของตัวเองสมใจ คุณลองเข้าไปดูเรื่องราวของเขา สอนให้รู้ว่าบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ก็มาจากจุดเริ่มต้นเล็กๆ อย่างคลิปหนีบกระดาษสีแดง ใครจะเชื่อบ้างว่ามันสามารถกลายเป็นบ้านหลังใหญ่ได้ ทุกอย่างอยู่ที่ทักษะในการเจรจาต่อรอง ถ้าคุณไม่เริ่มต้นร้องขอ คุณจะไม่มีทางได้สิ่งที่คุณต้องการ หากคุณต้องการขอเลื่อนตำแหน่ง ขอเพิ่มค่าจ้าง ขอขึ้นเงินเดือน หรือแม้แต่ขอลดราคา หรือขอสิทธิพิเศษ ลองทำตามหลักในการเจรจาต่อรอง บางทีอาจได้ผล บางมากคุณก็แค่ทำงานในตำแหน่งเดิม ได้รับค่าตอบแทนเท่าเดิม หรือได้ซื้อของในราคาเดิม แต่หากคุณลองเจรจาต่อรอง คุณอาจจะได้อะไรมากกว่าที่เป็นอยู่ก็ได้ รู้ตัวเองก่อนว่าต้องการอะไรกันแน่ ทั้งในเรื่องของเป้าหมายตลอดจนผลประโยชน์ต่างๆ เพื่อให้คุณไม่เผลอตกลงในสิ่งที่คุณไม่ต้องการ กำหนดจุดยืนของตัวเองให้แน่ชัด ให้ชัดเจนว่าคุณสามารถยอมได้มากแค่ไหน การเจรจาต่อรองคือการพูดคุยเพื่อให้ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายไม่ใช่การเอาชนะ ทุกอย่างยืดหยุ่นได้ คุณอาจต้องเสียบางอย่างเพื่อแลกกับบางอย่าง อย่าลืมเผื่อใจไว้ด้วย ศึกษาข้อมูลก่อนเจรจาให้ดี วางมาดนิ่งและภูมิฐานเข้าไว้ สังเกตท่าทางและสีหน้าของคู่เจรจา เข้าประเด็นที่ต้องการเจรจาต่อรองโดยเร็ว ระหว่างการพากันออกนอกทะเล ฟังอีกฝ่ายให้มาก เพื่อล้วงความลับ พูดได้น้อยที่สุด แต่ได้สาระสำคัญมากที่สุด ใช้วิธียื่นหมูยื่นแมว มีทางเลือกให้อีกฝ่าย ยื่นข้อเสนอที่ดีสุดๆสำหรับคุณก่อน แล้วจึงให้อีกฝ่ายต่อรอง ทักษะในการเจรจาต่อรองจะช่วยให้คุณได้สิ่งที่ต้องการ ยิ่งคุณต่อรองเก่งเท่าไหร่ ก็ยิ่งเข้าใกล้เส้นชัยมากขึ้นเท่านั้น รู้จักบริหารภาษี แม้ว่าอัจฉริยะของโลกอย่างอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์จะถึงกับออกปากว่า สิ่งที่เข้าใจยากที่สุดในโลกคือภาษีเงินได้ แต่คนธรรมดาอย่างเราก็สามารถบริหารภาษีได้ การบริหารภาษีไม่ใช่การหนีภาษีหรือโกงภาษีที่เสี่ยงต่อการถูกเรียกเก็บภาษีย้อนหลัง อาจมีโทษทั้งจำทั้งปรับ แต่การบริหารภาษีคือการจ่ายภาษีอย่างชาญฉลาดและถูกกฎหมาย คุณคงไม่อยากเสียเงินอย่างน้อย ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ไปเปล่าๆทุกๆปี การบริหารภาษีจึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยคุณประหยัดและไปถึงฝั่งฝันได้เร็วขึ้น สำหรับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสามารถใช้สิทธิลดหย่อนได้ ส่วนการลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลนั้น นิติบุคคลนั้น การขอคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ น่าจะเป็นทางเลือกในการบริหารภาษีอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด การฉลาดจัดการเวลา เวลาคือเครื่องมืออย่างหนึ่ง ที่สามารถพาคุณไปสู่เส้นชัย เวลาเป็นเครื่องมือที่ทุกคนมีเหมือนกัน แต่ต่างกันที่การนำมันมาใช้ คนทั่วไปหมดเวลาไปแต่ละวันกับการดูหนังฟังเพลง คุยแชท และทำอะไรเพื่อผ่อนคลายตนเอง ในขณะที่คนมั่งคั่งร่ำรวย หมดเวลาไปแต่ละวันในการทำเงิน ประกอบอาชีพเสริม วางแผนการลงทุน และค้นคิดเรื่องที่สำคัญกว่านั้น นี่คือสิ่งหนึ่งที่ทำให้คนร่ำรวยแตกต่างจากคนทั่วไป เพราะพวกเขาใช้เวลาไปกับสิ่งที่ต่างกัน ไม่ใช่การผ่อนคลายเป็นเรื่องไม่ดี แต่การผ่อนคลายตัวเองทั้งวันไม่สามารถทำให้พวกเขาผ่อนคลายได้อย่างแท้จริง หากตอนสิ้นเดือนพวกเขายังคงวิตกกับปัญหาทางการเงิน มีคนบอกว่าเวลาคือเงิน หากคุณได้ค่าตอบแทนในการทำงาน สองแสน บาทต่อปี แลกกับการทำงานวันละ แปด ชั่วโมง เป็นเวลา สองร้อยห้าสิบ วันต่อหนึ่งชั่วโมง ของคุณจะคิดเป็นเงินได้ สิบ บาท หากคุณเสียเวลาไปกับการดูโทรทัศน์คืนละ สาม ชั่วโมง หรือสัปดาห์ละ ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมง เท่ากับคุณได้สูญเสียรายได้ไปถึง สองร้อยสิบ บาทต่อสัปดาห์ และมากกว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อปี นี่นั่นคือจำนวนเงินที่คุณจะได้หากใช้เวลา สาม ชั่วโมงต่อคืน ในการดูโทรทัศน์ไปทำงานนอกเวลาแทน ทั้งนี้ไม่ได้หมายความว่าคุณจะพักผ่อนไม่ได้เลย มันขึ้นอยู่กับการจัดการเวลา คุณยังมีเวลาทำสิ่งที่อยากทำได้เสมอ หากคุณบริหารเวลาเป็น สิ่งที่คุณต้องทำคือการลำดับความสำคัญ ทำสิ่งที่จำเป็นและสำคัญที่สุดก่อน ส่วนบางเรื่องที่ไม่สำคัญปล่อยวางหรือมอบหมายให้คนอื่นทำ จะช่วยให้คุณมีเวลาทำสิ่งที่คุณต้องทำและอยากทำมากขึ้น นอกจากนี้การฝึกฝนการทำงานให้มีประสิทธิภาพ จะช่วยให้คุณทำงานที่ต้องทำได้รวดเร็วขึ้น และส่งผลให้คุณมีเวลามากขึ้นด้วย มีคนบอกว่าแค่ สามสิบ นาทีก่อนนอนเปลี่ยนคนยอดแย่เป็นคนยอดเยี่ยม เขาบอกว่าคนที่มีประสิทธิภาพผลต่ำ ประสิทธิผลต่ำมักจะพร่ำบ่นว่าไม่มีเวลาอยู่เสมอ เพราะพวกเขาทำงานไม่ทัน แต่จะคนที่มีประสิทธิผลดี ที่ทำงานเสร็จเร็วกว่าจึงมีเวลาว่างเสมอ หากถามว่าทำอย่างไรจึงจะสร้างประสิทธิผลที่ดีได้ เขาให้คำตอบไว้ว่าต้องสร้างความเคยชินที่ดี เพื่อลดเวลาในการคิดและทำงานลงให้มากที่สุด ซึ่งเกิดได้จากการฝึกฝนและทำบ่อยๆ จนกลายเป็นความเคยชินนั่นเอง เครื่องมือที่สิบสี่ สร้างเครือข่ายของตนเอง มนุษย์เป็นสังคม เราไม่สามารถอยู่คนเดียวบนโลกได้ จำเป็นต้องติดต่อปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น ไม่ว่าจะการทำธุรกิจหรือการใช้ชีวิตก็ตาม รู้ไหมความผิดพลาดที่ร้ายแรงที่สุดของบรรดาผู้ประกอบการก็คือ ขาดความรู้ความสามารถ ขาดเงินทุน ขาดประสบการณ์ ไม่ใช่ทุกอย่างนั่นแหละ สิ่งที่เขาพวกขาดก็คือเครือข่าย หรือทีมงาน การที่พวกเขาคิดจะทำทุกอย่างด้วยตัวคนเดียว คือความผิดพลาดมหันต์ที่ทำให้พวกเขาต้องพบกับความล้มเหลว มีคนเคยกล่าวว่าไม่มีใครจะสร้างธุรกิจที่ยิ่งใหญ่ได้ด้วยการทำทุกอย่างเพียงลำพัง แน่นอน พวกเขามีทีมงานที่มีความสามารถและมีความคิดในทิศทางเดียวกัน จึงช่วยนำพาธุรกิจไปถึงเส้นชัยได้ เช่นเดียวกับความคิดของนักกีฬา ทักษะความสามารถช่วยชนะเกมได้ แต่ทีมเวิร์กและการเล่นอย่างฉลาดจะช่วยให้ได้เป็นแชมป์ คนที่ประสบความสำเร็จให้ความสำคัญกับการสร้างทีมเวิร์กหรือเครือข่ายที่มีประสิทธิภาพเสมอ ถ้าคุณก็อยากเป็นหนึ่งในนั้น ทำไมไม่เริ่มต้นสร้างเครือข่ายของคุณตั้งแต่ตอนนี้เลย มองหาผู้คนรอบตัวคุณ หากพบใครที่มีลักษณะดังนี้ อย่าปล่อยให้พวกเขาหลุดมือไป สานสัมพันธ์กับพวกเขา และดึงพวกเขาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของเครือข่ายให้ได้ ที่ปรึกษาผู้ที่เหมาะกับตำแหน่งนี้คือผู้ที่เคยประสบความสำเร็จมาก่อน และเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้ หุ้นส่วนและผู้เชี่ยวชาญที่มีความคิดดีๆอยู่เสมอ คนที่มีเวลาทำงานแทนคุณ เช่นพนักงานพี่เลี้ยงเด็กช่างตัดหญ้าผู้ช่วย คนที่มีเงินทุนหรือรู้จักแหล่งเงินทุน มีคนไทยคนหนึ่ง บอกว่า ชาวไทยที่ประสบความสำเร็จและยึดมั่นในหลักการสร้างเครือข่าย ให้ความเห็นการผูกมิตรกับคนหลายวงการเป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญมากในการกระจายกิจกรรมทางธุรกิจ แม้ไม่ได้ลงเอยด้วยการเป็นคู่ค้ากัน แต่อย่างน้อยก็ได้เพื่อนเพิ่มขึ้น ซึ่งนั่นถือเป็นกำไรของชีวิตแล้ว เครื่องมือที่สิบห้า กฎยี่สิบแปดสิบ คือการใช้การรักษาสุขภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปล่อยตามใจตัวเอง กฎ ยี่สิบแปดสิบ กฎ แปดสิบยี่สิบ เป็นเรื่องของการชี้เห็นว่าคุณไม่จำเป็นต้องทุ่มเต็มร้อยเสมอไป เพราะทุกๆอย่างมีค่าไม่เท่ากัน และกิจกรรมแต่ละอย่างก็ไม่จำเป็นต้องใช้เวลา และความทุ่มเทเท่ากัน กฎนี้ได้แสดงให้เห็นว่าทุกสิ่งบนโลกนี้ถูกแบ่งด้วยอัตราส่วน แปดสิบยี่สิบ เสมอ หลักนี้ชื่อว่าหลักการพาเรโต ถูกตั้งขึ้นตามชื่อของวิลเฟรโด พาเรโต นักเศรษฐศาสตร์ชาวอิตาเลียน อธิบายถึงปริมาณของสิ่งที่สำคัญมีเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่ไม่สำคัญอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คนที่ประสบความสำเร็จหรือคนมั่งคั่งร่ำรวยมีอยู่เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนที่เหลืออีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นคนทั่วไป ในร้านสะดวกซื้อ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมีสินค้าวางขายอยู่มากมาย รายได้กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ กลับได้มาจากสินค้าเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนสินค้าที่เหลือเป็นสินค้าที่วางขาย เพื่อให้ลูกค้าเห็นว่าทางร้านมีสินค้าหลากหลายเท่านั้น ในการร่วมมือกันทำงาน งานกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมาจากคนจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ส่วนที่เหลือไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่นัก กฎ แปดสิบ ยี่สิบ ถ้าจะนำมาใช้ให้ประสบความสำเร็จ คุณจะพบว่าคุณไม่จำเป็นต้องทุ่มเทอย่างหนักกับกิจกรรมทุกอย่าง แค่มองหาให้เจอว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญคืออะไร คุณก็สามารถได้รับผลตอบแทนมากขึ้น โดยมีภาระน้อยลง ลองตั้งคำถาม อะไรคือสิ่งเล็กน้อยที่คุณทำและมีความสุขมากๆ งานใดที่คุณทำได้ดีและทำรายได้ให้คุณมาก งานใดที่คุณไม่ค่อยถนัดและสร้างปัญหาให้คุณเสมอ ลูกค้ากลุ่มใดที่มีผลตอบแทนและกำไรแก่คุณอย่างงดงาม ลูกค้ากลุ่มไหนที่นำปัญหามาให้เป็นประจำ อะไรที่คุณใส่ใจและพยายามมากขึ้น อะไรที่คุณใส่ใจและพยายามน้อยลง อะไรที่คุณทำแล้วผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดเมื่อเทียบกับเวลาและพลังงานที่ทุ่มเทไป สามประการ คำถามเหล่านี้จะช่วยให้คุณเรียนรู้เรื่อง less is more หรือการทำน้อยได้มาก หากคุณตอบคำถามเหล่านี้ได้ คุณจะตอบตัวเองได้ดีว่า อะไรคือสิ่งเล็กน้อยแต่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณ ซึ่งจะช่วยให้คุณมีอิสระมากขึ้น และรับผลตอบแทนมากขึ้น ในขณะที่มีความสุขมากขึ้น ลองมาใช้เครื่องมือตัวช่วย เก็บใบเสร็จต่างๆที่รับแต่ละวันไว้บันทึกค่าใช้จ่ายก่อนขยำทิ้ง จดบันทึกรายรับรายจ่าย จดบันทึกนัดหมายตลอดวัน ที่ต้องจ่ายบิลต่างๆ ไว้ในปฏิทินมือถือหรือสมุดไดอารี่งานและแจ้งเตือนไว้กันลืม ฝึกอ่านทุกอย่างที่ขวางหน้า ตั้งแต่ฉลากอาหาร ป้ายประกาศต่างๆ ตลอดจนด้านหลังบัตรเครดิต เพื่อไม่ให้พลาดเงื่อนไขตัวเล็กๆที่มักซ่อนอยู่ด้านล่างหรือด้านหลังของใบเสร็จ ป้ายบัตร และสิ่งของอื่นๆ แล้วก็มาลองศึกษาลู่ทางการสร้างรายได้ เปรียบเทียบราคาของสิ่งที่คุณอยากได้หรือกำลังจะซื้อ ถอดปลั๊กปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้ง สำรวจก่อนออกจากบ้านทุกครั้งว่าปิดน้ำปิดไฟ พักหน้าจอคอมพิวเตอร์เมื่อไม่ใช้งานกว่านานกว่า สิบห้า นาที รีดผ้าครั้งละมากๆ จดรายจ่ายในแต่ละวันลงบนเศษกระดาษและจำแนกตามประเภท จ จำเป็น ส สำคัญ และ ม ไม่สำคัญและไม่จำเป็น คุณได้เก็บออมเงินในกระปุกออมสิน หยิบกระปุกนั้นมาแกะและนับเงินที่อยู่ในนั้น ถ้าคุณได้เก็บอย่างต่อเนื่อง ลองเจรจาต่อรองด้วยเหตุผลกับใครก็ได้ โทรหาเพื่อนใหม่อย่างน้อยสามคน นัดกินข้าวกับเพื่อนเก่าอย่างน้อยสามคน ค้นหา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มีค่าของคุณให้เจอ อะไรคือสิ่งเล็กน้อยๆที่คุณทำแล้วมีความสุขมาก งานใดที่คุณทำได้ดีและทำรายได้ให้คุณมาก ลูกค้ากลุ่มไหนที่ให้ผลตอบแทนและกำไรแก่คุณอย่างงาม อะไรที่คุณทำแล้วได้ผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดเมื่อเทียบกับเวลาและพลังงานที่ทุ่มเทไป